สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับฟังหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับ วันนี้มีหัวข้อจะมาฝากทุกท่านนะครับ เรามาวิเคราะห์กันแล้วก็มาขยายความกันสำหรับวันนี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องของพ่อจ๋าลูกจ๋าเสียงวิหค กับการที่หลายคนเนี่ย ชอบบอกว่าอวย อวยนู่นอวยนี่อวยสารพัดนะครับก็คือไม่อวยแต่ส่งเสริมคนดีต้องผลักดันหัวข้อนะครับเสียงวิหคไม่ใช่ แค่อวยนะ แต่เราเนี่ยมาส่งเสริมและผลักดัน นั่นหมายความว่าเราเนี่ยไม่ได้อวยแต่เราส่งเสริมนะครับนะ ไม่ใช่จะมาบอกว่าแค่อวยอวยกันไปอวยกันมาอวยอย่างเดียวแต่ ไม่ส่งเสริมอะไรกันแล้วพูดทำไม พูดไปเพื่ออะไรถ้าไม่ส่งเสริม จะมาพูดว่าอวยกันเพื่ออะไรนะครับฉะนั้นพ่อจ๋าลูกจ๋าเสียงวิหคเนี่ยไม่อวยแต่ส่งเสริมคนดีต้องผลักดันครับ คนดีคืออะไรดูตรงไหนครับเหมือนเราส่งลูกหลานไป ออดิชั่นตามงานต่างๆแล้วลูกของเราเนี่ยเกิดได้เข้าร่วมโครงการกิจกรรมนั้นๆแล้วเป็นที่ต้องตาของแมวมองหรือคนที่เป็นศิลปินดัง ได้เข้าไปอยู่ร่วมตรงนั้นนะครับเลยได้มีโอกาสที่จะเป็นศิลปิน นะพอได้เป็นศิลปินเนี่ย ก็มีโอกาสที่ดีในการสรรสร้างสิ่งที่ดีโดยการได้ ไปเรียนซ้อมเต้นเรียนร้องเพลงมีโอกาสมากกว่าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่าเด็กคนนั้นจะได้อยู่ในสังกัดและเป็นเด็กที่อยู่ในกรอบนะแล้วก็อยู่ในระเบียบการปฏิบัติตัว เด็กที่อยู่ในกรอบแล้วก็อยู่ในการปฏิบัติตัวการวางแผนและมีการ ปฏิบัติที่ดีงามเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับตัวเด็กมากๆทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยมีการพัฒนาการได้อย่างเป็นสเต็ปนะครับได้อย่างมีรูปแบบที่ดีนั่นก็คือเด็กจะมีกุนซือมีคนที่คอยดูแลพร่ำสอนนะครับจะได้โอกาสมากกว่าเด็กทั่วไปอะไรประมาณนี้นะ เราก็ชื่นชมและยินดีนะแต่น้องอ๊ะอายเนี่ยที่บอกตรงนี้เลยคือเขาได้โอกาสจากพ่อนกซึ่งพ่อนกเนี่ยไม่ใช่ว่าเจอน้องอ๊ะอายแล้วดังนะครับพ่อนกเนี่ยดังมาก่อน เพราะว่าพ่อนกก็มี story ก็คืออยู่กับระเบียบวาทะศิลป์เป็นแดนเซอร์ค่อยๆไต่เต้ามานะเวที ต่างๆนะครับผ่านมามากมายถล่มทลายล้มลุกคลุกคลานกว่าจะฟื้นฟูกว่าจะได้มาถึงจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะก็ต้องเริ่มต้นด้วยศูนย์เสมอกว่าจะมาถึงจุดนี้เขาก็ต้องเจอเรื่องราวอะไรมามากมายแล้วก็เอาคำสอนเหล่านี้ของผู้หลักผู้ใหญ่หรือการที่ประสบพบเจอด้วยตัวเองเนี่ยอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเอามาบอกกล่าวลูกสาวของเขานั่นก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ที่หลายคนไปบอกเขาว่าอวยนู่นอวยนี่อวยทำไมนักหนาพ่อจ๋าลูกจ๋าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้อวยครับแต่เขาแค่อยากจะส่งเสริมคนดี เขาแค่อยากจะส่งเสริมศิลปินที่เขารักนั่นก็คือเหล่าแฟนคลับเหล่าแฟนคลับไม่ได้อวยแต่ส่งเสริมและต้องการให้เสียงวิหคเนี่ยพัฒนาขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อตัวขององค์กรเองนะครับแล้วก็เพื่อมิตรรักแฟนเพลงจะได้เห็นผลงานที่ดีๆจะได้เห็นอะไรที่ มันเป็นสิ่งบันเทิงที่ ดูแล้วรู้สึกว่า เนี่ยแหละศิลปินไทยเนี่ยแหละศิลปินอีสานที่สามารถสร้างชื่อเสียงนะครับแล้วเด็กไทยอ่ะทำไมเก่งจังเลยอ่ะร้องเพลงก็เพราะร้องเพลงแม่ผึ้งพุ่มพวงได้อย่างแบบที่ว่าเฮ้ยทำไม กลับมามองลูกของเราสิทำไมลูกของเราร้องไม่ได้เหมือนเขาทำไม เราอยากให้ลูกของเราเนี่ย จะวอนบีแบบเขานะครับจะเป็นแบบเขา อยากให้เป็นแบบเขาแล้วลูกของเราทำได้หรือเปล่า หลายคนก็ สอนลูกแทบตายลูกร้องเพลงไม่เป็น ส่งลูกเรียนก็แล้วนะเข้าคอร์สก็แล้วก็ไม่ได้นะเพราะว่าของแบบนี้มันอยู่ที่พรสวรรค์ นะครับการมีพรสวรรค์มันมาคู่กับพรแสวงนะครับน้องอ๊ะอายเนี่ยมีพรสวรรค์แล้วก็มีพรแสวงพร้อมๆกันพอมาอยู่กับนกพงศกรเนี่ยน้องอายก็มีพรแสวงที่จะ ฝึกฝนตัวเองศึกษาหาความรู้โดยนกพงศกรก็จะป้อนข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือน้องอ๊ะอายตรงนี้ก็คือการให้โอกาสนะครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่ทุกคนเห็นแฟนคลับเห็นเพราะเขาจะมีสตอรี่มีการถ่ายคลิปมีการอัปเดตสถานการณ์ต่างๆและเราก็เล่าสู่กันฟังโดยแอดดิวเนี่ยก็จะนำข้อมูลมาฝากทุกๆท่านสำหรับคนที่รักหมอลำเสียงวิหคแล้วก็ต้องการติดตามหมอลำเสียงวิหคจริงๆนะครับเราก็ไม่พลาดที่จะเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันนะซึ่งหลายคนก็ยังมาหาว่าแอดดิวเนี่ยมันอวยจังเลยแฟนคลับเนี่ยมันอวยกันจังหมอลำเสียงวิหคเนี่ยมันอวยทั้งพ่อลูกเนี่ยไปไหนด้วยกันบ่อยไปนู่นไปนี่แล้วก็กินข้าวด้วยกันร้องเพลงกอดกันก็อวยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ผิดเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ทัศนคติของคนที่ดูนะครับทัศนคติคนคิดลบก็จะได้แบบลบๆนะได้ไปแบบลบๆเลยแต่ถ้าคุณคิดบวกก็จะได้ไปแบบบวกๆนะครับสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ทัศนคติของคนมอง ฉะนั้นปรับทัศนคติใหม่นะปรับวิสัยทัศน์ของคุณใหม่แล้วมองอะไรที่มันเจริญเจริญแบบผู้ที่เจริญแล้วมองอะไรที่มันเป็นแบบว่าการส่งเสริมให้ศิลปินได้พัฒนาการให้ศิลปินได้มีโอกาสที่จะได้รับกำลังใจและพลังแรงใจโดย ปากของเราโดยเสียงของเราโดยคอมเมนต์ของเรานะครับไม่ใช่ว่าคุณจะมาเป็นอวตารบ้างละจะมาเป็นพลังลบคลื่นใต้น้ำบ้างละคุณทำไปก็เท่านั้นเพราะศิลปินเขาไม่ลงไปเล่นด้วยนะครับบอกเลยเขาเจอมาหลายรูปแบบนะอันนี้ก็อยากจะเตือนนะครับนะกรณีพ่อจ๋าลูกจ๋าเสียงวิหคอันนี้คือบอกเลยว่า ไม่อวยนะไม่อวยแต่ส่งเสริมคนดีต้องผลักดันครับนะวันนี้ยังไงขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ